สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับวันนี้ผมไม่ยกตั้งนั่งกันแล้วห่างหายไป2 วัน นะครับติดภารกิจ วันนี้มาหลายคนครับ <laughs> เล่นน้ำ อาศัยความสูง <laughs> อาศัยความยาวมือลงน้ำน้ำลึก ของนงกับมาครับวันนี้ ครับแหน่งนะครับใครที่เอาอันมาลงนี่นะครับก่อนจะลงต้องซักก่อน ด้วยผงซักฟอกนะครับ วันนี้มาน้ำกก หมายเดิมนะครับอันนี้นะครับปื้นสะพาน สะพานยาวนะครับ วันนี้เจ้าบ้านก็เริ่มแปลงซุ่มแล้วนะครับไว้เอวสงกรานต์ โอ้นะครับ จุดหมายอยู่ที่เห็นโขดหิน ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ นี่ล่างเกลือมันเหนียวครับป่าติดจะรุด ได้ผงซักฟอกหรือว่า ซันไลท์ก็ได้นะครับ ว่าเราจะเดินลุยกันขึ้นไปนะครับ นี่มาตั้งน้ำนะครับ นี่เมนูเด็ด กูกับน้ำห้อนนะครับ หลอด <laughs> หลอดหวานน้ำตาลส้มอีกอะ <laughs> วันไหนห้องอย่าง มาหลอดอีก แม่งเอาอุ้ย เออกะมาหลอดอีกเออเอาอุ้ยว่าอุ้ยว่ามาหลอด ก็ตื้นตื้นนะครับ เดี๋ยวนี้ แรงนะครับ <coughs> ซุ่ม นะครับ อันนี้เพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่อย่างครับ
เริ่มวันที่28ครับ
28 8 มีนานี่กะ
กุมภา
ฮะ
8กุมภาครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเริ่มงานอะ ช่วงสงกรานต์อะ
อ๋อสงกรานต์15ครับน่าจะ
15อ๋อครับผม <laughs> มาหลักแน่งครับวันนี้ <laughs> ครับ เออ เริ่มตั้งแต่เนาะ กันนะครับ มาเล่นน้ำกัน น้ำไหลเขาถ่ายอยู่นะครับน่าเล่นอยู่ เอออุ้ยเตี้ยวป้อมเปียนี่สูงเนาะ <laughs> เงาได้นะครับ <laughs> เหลืองเปลืองผ้าห่มคุณว่ะ <laughs> นกซ่อม เจ้าเลยคือโขดหินไปสักหน่อยนะครับ บริเวณข้างบนบนนะครับ <coughs> ไอ้นี่ FC ถามซื้อได้ที่ไหนนะครับก็แถว มันมีขายที่อัน ขายพวกแฮพวกจำอย่างนี้นะครับเนาะ ครับ นี่ที่3 เซนกึ่ง ราคาที่ซื้อมากับ550 บาทนะครับ FC บอกอยากได้ก็โทรสั่งได้นะครับ ผมบอกคิดค่าอย่างสักอย่างนะแต่แนมสูบวกกับส่งมาเถอะนะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับ บางคนบ้านตีบางบ้านอาจจะมี แม่น้ำเอี้ยนะครับเนาะ นี่เขาจะปล่อยไปแล้วน้ำเกี่ยวนี่แค่น้อย อุ้ยอันคอยปดเวลามันขำนะอุ้ยเด้อ อาศัยความยาวเข้ามาด้วยนะนี่นะ <laughs> อันนี้มาห้าคนหูเป็นได้ของหมาน <laughs> นี่เตรียมเครื่องก้อยเครื่องลาบมาเรียบร้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอกันเด้อนะครับ ไม่กินไม่ได้กิน ห่อนล่ำไปมาเล่นน้ำกันครับ สัญชาตญาณของปลาเนี่ยคือมันจะวิ่งขึ้นนะครับสวนน้ำ ถ้ามันมีต่อเส้นชัยจะหลักลบนะครับ ลบต่อไปหน่อย นี่ก็เสียดายนะครับถ้าว่ามันโล่งหมดเลยถ้าจะหมุนเดี๋ยวนี้ นี่มันต้องอ้อมไปอ้อมมานะครับลบหิน ลบไม้นะครับ ปลาหลังเกาะนัก ครับ ระยะหลากก็ไกลหน่อยนะครับ ไล่พอมันติดกระปด คนสูงคนยาวก็มีประโยชน์อย่างเงี้ยน้ำลึกได้เปรียบหน่อย ขี้เต่าตกใส่ เต่าตกใส่หัวอุ้ยขาวงัว ไม่ไงเอาขวางบนไหมฮะอุ้ยขวางบนฟัง <coughs> คอกันนะครับรอบแรกจะได้ผลก็ ร่างแกน <laughs> นี่ตัวสูงนี่มั่วนี่ <laughs> เอาที่สักตัวในแกนใครสักคนแน่ <laughs> ตัวสูงๆแล้วเพื่อนนี่มั่ว <laughs> พริกลาบก็เตรียมพร้อมแล้วครับก้อย ลากอ้อมครับเดี๋ยวจะเก็บ พอก่อนรอบแรกผมจะได้สักกี่ตัวครับ ดูท่าทางแล้วนะ <laughs> ได้กันแน่งเนี่ยก้า อย่างนั้นลำเหลือ เอามีการเคลื่อนไหว มาหลังเกาะครับ FC บอกว่าเอาตะไคร้คมๆตัดง่ายดี โอ้น้ำพริกลาบเป็นมันก็รู้ <laughs> ให้กินอยู่ ครับ เอาอันนี้ก็เลยเก็บนะครับ
แบบป่าโดน
<laughs> ปลาโดดนะ
นี่ขอนติดขอนไม้อยู่เอง
ข้างในต่อนักไม่นัก ได้อยู่ได้อยู่ได้ซ่าอยู่ <laughs> เตรียมพริกลาบมานี่หมูหาดนะครับ
กัน ป่ากด 4-5 ตัวอีกปรากฏก็ได้กัน
กดก็มีกะหุย
ได้ 4-5 ตัว หนอดต้องเขาหลากเนาะ แน่นอนก็ได้เหรอ ต่อเหรอ ต่อเหรอ หลากว่า
อืม
ได้ไม่ได้ก็
<laughs> สำเร็จเตรียมมัน แผนสำรองไว้นะ <laughs> มากินปลาตั้งหน้าปลาน้ำกุ๊ก
คือการหนองบัวแดงเลยเนาะ
<laughs> การของบัวแดงไม่ใกล้เนาะจีนหมอ
อันไปตรงมาเดียววันสวนเดียวหรือวะ
ฮะ มองลุ่มมันไร ไปเดี๋ยวก็ย้ายกันได้
วันนะเดี๋ยวเบ็ดป่าก็
เนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ได้ปนครับ
ได้อยู่
<laughs> โอ้จะไหลพอ ก็นี่ก็เหมือนมาทอดแหกันนะครับเล่นน้ำ ห้อน ได้กินอยู่ นะครับ ทีมงานคุณภาพ <laughs> ครับแก้ว <laughs> เก็บให้มันง่ายก็ต้องนี่นะครับมีลักปักไว้
แล้วคุณ
จีโบกแล้วนี่สีตายกยิกยกยิกไว้ดิ
ได้รับเกลือของ
<laughs> ได้รับ
สองคืนแล้ว
ถ้าเสร็จแกติดงานขาวดำเนื้อกันเลย ช่วยงานแกนะครับ เจ้าก็ลืมซื้อมันใส่ต่างหากเนาะ พอละอ่ะลืมซื้อตั้งหน้า
เดี๋ยวหน่อยนะ
หัวแห้งเลย เอาอีกมาเจอกันเดี๋ยว เก็บปลา ปลาหลังเกาะนะเป็นว่ามันห้องละหลายหลายอย่างเนาะ แล้วแต่บางผักกับห้องหำยังครับที่ FC ได้แนะนำมานะครับขอบคุณจะนักมันเตือบางครั้งที่เขาก็บ่รู้จักนะครับป่า น้ำกก ออกยากนะ FC มันก็แนะนำว่าตะไคร้คมๆตัดอันนี้เขาก็ลืมเอามาเหรอ
นี่นะ ตัดถึงไหนมันเยอะอะ
แต่กะกีบมันกะ <laughs> ถ้าถึงไหนกันเหลือว่ะ ผมก็พูดกันว่าตะกะ
สละชีพ
<laughs>
ราชีเพื่อชาติ
นี่นะครับมันได้นักก็ได้น้อยเนาะแต่ว่าก็ได้บรรยากาศนะครับมันอย่างนี้
เอาเว้ย
การนะครับ กองการเลย <laughs> เดี๋ยวง่ายจุดไหนก่อนแหละ นะครับเดี๋ยวตะกี้เขาอยู่ทางบนนี่นะครับ โซนนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะไปทางลุ่มนะครับเส้นลุ่ม ใต้สะพานนะครับ นี่ก็ติดกับสะพานใหม่นะครับสะพานโยนก ที่เส้นบายพัดนะครับทะลุไปออกเจียงแสนเจียงของนะครับร้อยหลวงนะครับนี่
โอ้เปียกกับเย็นเนาะ
อันนี้แล้วก็ซักอย่างเก่านะครับต้องซักทุกครั้งนะครับ ด้วยแฟบหรือสันไล อ้าวพอได้ปนนะครับรอบแรกเดี๋ยวจะย้ายใหม่นะครับ
แบบบ่มีใจบิดก็ได้
<laughs> มาจุดนี้เลย ปื้นเป็นหินก็เป็นเล็กก็
หายเรือบ่
ลึกขนาดนั้นเลยครับ
หายเรือบ่อัน
ลายพวกล้อมัน
ถ้าจะลึกอยู่พอด้ามหนึ่งขนาดนี้
เป็นวังอย่างนั้นตอนนี้
ขี่เรือเป็นบ่อัน
อากาศลองเลย เอ้ยอุ้ยไป
โอ้ย
ใส่ความยาว <laughs> เป็นประโยชน์
มันลึกมันกะเดี๋ยวกว่า
ไปน้องเอเทนลุย เนี่ยถ้าหาที่เต่าตกในหัวนี่ก็ <laughs> จัดรอ <laughs> ก้อยโอ้ลากหยอกมาลากหลังรถ
ว่าไป
<laughs> ยุกจิกยุกจิก เสาไฟจะก้อนกุ่นนี่
ไว้อยู่คนละ
ท่วมฝ่ายเลยครับอุ้ยท่วมฝ่าย
เลิก เปิ้ง
2 เมตรไปแล้วกันเนี่ย
เปิ้งเขา
ลายพุ่นจะตื่นก่อนนะลายพุ่นตื่นอยู่ก้า
มันลึกอ่ะ
ดอก
ตัว
เปิ้งกับเขา
เออ
มาเอาเขาจะแห่เอาก็
แม่น
ผมมี83มือผมว่า
เมตร83
ไปก็ตาม
ถ้ามันลึกเราต้องไปอ่ะ
นะ
เออแน่งมันมาถึง
อยู่
ลองเรามันไก่เหรอ
ปล่อยได้เนาะใช้
ไปได้กันก้อนก็ต้องกำไปอันเนาะ ลายเพ่มัดลายเพ่มัดเกือบเนี่ย
มาอะไรให้กัน หน้ามือเดียวก็ได้เนี่ย
ลูกไม่น้ำเพื่อ <laughs> ปลดลึกตอนไหนครับน้ำนี่ เพียงงั้นอกปิดนั่นน่ะว่ะ
มันก็เลิกไง
เอาเสียนสันมางมป่าสักเตือบ่มาหินเนี่ย สงสัยโมงไม่จะมาเวิกน้ำมันไหลนะครับ ค่ายมันไหลตัวน้ำ เนี่ยใส่คนเงากับแค่น้อย <laughs> ยังเงากับพวกกับหน้าผากกันนี่180ปลายสูง <laughs> ครับเดี๋ยวจะให้ก้อนก็อุ่ยหลักลงไปนะครับจะไปรออยู่ปูนนะครับ จุดสิ้นสุดเป็นหาดอยู่ปุ่น เป็นรุ่นเงินพอแล้วนะครับ
เปียกในความยาว
จุดโมงไม่ในหมานอยู่ห้อง บนมันคนซอกมัน น้ำตื้นเอาไง กุ้ย ใส่เดือปัดไม่ตองด้วยนะก้อยป่า ไหน
นี่เราดูดี
ดิ้นมือผมก็เอ้ย
เดี๋ยวฮะละเดี๋ยวฮะละ
ไปเลย
นี่นะ
ไปเลย เราฟังให้ก็ได้
มันก็
หนักเลย
ไปยี่ไรมาอะไร
ไปลงไปพิสูจน์สับ ลงอยู่บนนี้เลย โอ้ยหิน โอ้ยโอ้ยหิน โอ้ย
แล้วไหล
น้ำมันลึกแน่งมาถึงปืนกัน โอ้กำลังใจได้ตัวแล้ว <laughs> หลังเกาะ ตัว โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ก้อยอยู่ บรรยากาศยามแรงนะครับแต่ไว้ตะวันก็ใกล้จะ กาบแก้วแล้วนะครับ โอ้มาอย่างนี้ โอ้นวลจันทร์เฮ้ยเด็กอ่ะ เออปลาขาเฮ้ย เอาอย่างอีเลยกันนี่ ติดรับรองบรรลุเนาะป่านางเกาะนี่ บรรยากาศยามแลงสวยงามมาก สวยงามตามท้องเรื่อง แดดอ่อนๆ ก็น่าสีนักๆเลยว่ะนั่งเหมือนหินลุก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 เลยค่ะ
นี่ปลานี่อยู่เหมาะเลยนะ
เป็นหินแหละของเพื่อนแหละ
มักเลิกกันนี่ วันนี้เหมาะอยู่ โอ้ทาน เกาะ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 
ก็เล่นรุ่นนี่นะอู้นะ
เกาะเนี่ยดึงไปแล้ว โอ้ไปดึงแหงอ่ะ
ไอ้ดึงก้อยๆให้นะ
แม่งใจสองงานนี่นะเว้ย
เดี๋ยว
เห็นไหม
ไปพุ่นละกัน
มาแล้ว
โอ้ยดึง
ตายแต่เว้ยทีมงาน ติดดินเนี่ย นี่เป็นฟังนะครับ หลุมนี่มันจะลึกนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นสองชั้น หันตัวละ นี่ก็วันมุนก็ให้ เขียวแล้ว โอ้
ขอนไม่นี่เนี่ย
ไม่เบยเนี่ยโอ้เนี่ยนะ
ไหนแบกยกหัวเหรอ
โอ้
โคราชเนาะ ลึกไอ้
หวัน
โอ้โหปลาเนี่ยได้หลายตัว
โอ้โหท่าก็ท่า นะครับ
สอง
ช่วย
ปล่อยผม
ปลารด
ปล่อย
เจกระทิง
รถนะ
ปลารดเจปลากระทิง
โอ้ปลานี่มาติดแล้วเนาะ
กินยาก ไอ้ คุ้มค่าคุ้มค่า เรานี่ก็จะพอแล้วครับเราจะไปก้อยปลากัน
ไปเลย
ต้มปลานะครับ ปิ้งปลาก็ว่ากันไป เตรียมยาฆ่าเชื้อมันละ
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว หนาว
เดี๋ยวอุ้ยจะแก้หนาวดิจี้
ใจนี่แล้วมัก
ใจนี่อยู่ซ่ารถเพื่อนเนาะ นักทีมงาน
เนี่ยไม่มันใหญ่
ไงย่อนได้กันไงย่อนเล่า
จมมั้ง
อุ้ยว่าโควิดโควิดบักกลัวนะครับในแอลกอฮอล์ในร่างกายนี่300มากล้าปะ
เนี่ยไอ้ก้อนนั้นพอปากอยู่เลย
อุ้ยปะบู ใส่ว่ายังมีเงี้ยง โธ่ ไม่ธรรมดาละนี่นะ ไหนเราก่อนปลาอย่างก็กี่วะ ปลาแค่ ไหนนะ
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ ชักเกอร์ชักเกอร์
ไหนอะอุ้ยว่าปลาอย่างนะ
ผมนึกว่าปลาบูนี่
อ๋อ เป็นปลาแค่เอาแกะออกไป
เมื่อกี้ตัวใหญ่ก็นี่ครับ
ตัวน้อยๆต้องปล่อยแล้วมันใหญ่ๆ
ขึ้นแล้วบ่ขึ้นไหน โอ้นี่ติขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นไหนขึ้นอีกเกาก็ ต้องฟังขนาดนี้
ตกปลาไทย น้ำอ่ะ ตัวกระโดดก็มี
อันนี้
ปลาหายากนะพอที่ชัดนะ
ปลาแฉจะเป็นสีนี่มันบอกว่า
นี่นะครับ นี่ปลาบูอ่ะไป
สีน้ำตาล
นะครับ อนุรักษ์ไว้พง
ไอ้ยาเว้ยขนาด
ไปคุ้มค่าวันนี้ขอบคุณทีมงานของกูคนนะครับเนอะห่างๆกันไป2 วันนะครับ วันนี้ก็มาปลากันมันลงน้ำ
เปิ้งกายมันสีนัก
โซป่าก้อย
นักมีเลยป่ะ
นี่เขาจะก้อยทำหมูหัดแต่ในกุ๊กนี่นะครับเอาบรรยากาศ ชิวๆนี่เหรอ
จับหนู
โอเคเนอะขอบคุณทีมงานกูคนนะครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะ บางครั้งบางทีก็ห่างหายกันไปวันสองวันก็ขอสมาภัยนะครับติดธุระนะครับเนาะโอเคครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอกช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก
ไม่แต่ลูกนี้ได้กันนั่นน่ะ
FC ด้วยนะครับในคลิปหน้าพบกันใหม่คอยติดตามเมนูทั้งช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ
ไอ้ทุนทองพวกนั้น
โอเคครับ
นี่โอเคไหม
เดี๋ยว <laughs> โอเคเดี๋ยวพักกันใหม่วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
เฮียนาย นี่ก่อน
<laughs> นี่ก่อนเอา